มีความรู้สึกว่าวันนี้น่าจะได้พระดีๆกลับไปบ้าง เพราะว่าไม่มีเซียนภาคกลางมาแย่งไง สามหมื่นห้าได้ไหมพี่ นี่ตัวเลขมาก่อนเลย หลวงพ่อวัด วัดชมพูพนัสใช่ไหมพี่ อยู่สุราษฎร์ใช่ไหมฮะ เท่าไหร่นะพี่ ยี่สิบสามแล้วพี่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้พี่ เพราะว่าหาตัวจริงยาก เขาว่ากระไหลทองมีอยู่เหรียญหนึ่งอ่ะเขา เขา เขาว่าขอซื้อกันยี่สิบอ่ะ แต่เขาไม่ขาย ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ช่วงนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอกันนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับพี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าวสกัดเย็นนะครับพี่เป็นนวัตกรรมนะครับแบบใหม่นะครับพี่ผลิตภัณฑ์นี้เรียกว่าผลิตภัณฑ์ Enlist นะครับอ่า Coconut เอ็ม ซี ที นะครับช่วยในเรื่องควบคุมอาหารนะครับพี่คนกินจุกกินจิกกินไม่หยุดเหมือนผมก็ทานวันละหนึ่งซองนะครับพี่ก่อนอาหารมื้อเช้าก็ได้นะง่ายต่อการรับประทานง่ายต่อการพกพานะครับสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะครับสแกนบาร์โค้ดหน้าจอนี้ได้เลย อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพจผมนิดนึงนะครับ เรามีเพจแบบประมูลพระแบบเคาะราคานะครับ หรือที่เซียนพระเขาเรียกว่าประมูลแห้งนะครับ คือประมูลแบบเคาะราคาเราจะโพสต์กันที่เพจอ้วนพระรามห้า FC นะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วย ส่วนใครมีพระจะให้เราเช่านะครับ เรายินดีรับเช่าส่งรูปมาตามไลน์แอดด้านนี้เลยนะครับอ่ะไปชมความมันกันต่อ เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนพระรามห้านะฮะ กับช่องอ้วนพระรามห้า FC นะครับ ทีนี้ เรา นำพระไปส่งนะฮะ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ พอดีพี่ๆสมาชิกเนี่ยเขาปิดพระกับผมนะฮะ ตอนผมไลฟ์สดในเพจอ้วนพระรามห้า FC นะครับ ก็พอดีพระเนี่ยมันมีมูลค่าหลายๆแสนถึงเป็นล้านเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดพระใหญ่ๆ หรือพระแพงๆเนี่ย ผมจะมีทีมงานเนี่ยนั่งเครื่องบินไปส่งเลย แต่ อี พี เนี้ย พอดีว่าจังหวะว่าที่ผมไปส่งเนี่ย เขามีงานประกวดพระอยู่ด้วย แต่ว่าเป็นงานประกวดท้องถิ่น เป็นงานประกวดที่ไม่ได้ขึ้นกับสมาคมนะฮะ เป็นงานประกวดที่เขาจัดกันเองแบบในชมรมในกลุ่มอะไรเงี้ยฮะ เขาจัดขึ้นกันที่เซ็นทรัลสุราษฎร์นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนำพระไปส่งให้ถึงมือลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์นะครับ ไปดูบรรยากาศบ้างว่า ถ้ามันไม่ใช่งานสมาคมเนี่ย บรรยากาศจะเป็นยังไง พี่น้องทางนั้นเขาเล่นพระอะไรกัน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูกันปะตอนนี้ลุย เอาละครับตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุราษฎร์นะฮะเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไป งานประกวดเลยมีความรู้สึกว่าวันนี้น่าจะได้พระดีๆกลับไปบ้าง เพราะว่าไม่มีเซียนภาคกลางมาแย่งไง เวลามันเราเวลาเรามางานสมาคมใช่ไหมเซียนจากกรุงเทพมากันเยอะ เข้ามาแย่งเราวันนี้เสร็จเรา ไม่มีใครแน่นอน กำลังจะเดินทางไปที่ เซ็นทรัลสุราษฎร์ เราใช้เวลาเดินทางกี่นาทีครับนะจากสนามบิน
สามสิบนาที
สามสิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้ฝนตกบรรยากาศน่านอนมาก เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลสุราษฎร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช้าอยู่เลย ถึงแล้ว ชอบบรรยากาศแบบนี้มีความวันนี้มีความรู้สึกว่า ต้องได้ของดีทีเด็ดแน่ๆ โอ้ยคนเยอะเหมือนกัน สวัสดีครับพี่
สบายดีไหมพี่
สบายดีครับพี่
เออพี่มาเข้ามา
อันนี้อยู่นี่อยู่แล้วเหรอครับพี่
อยู่อยู่สงขลาพี่
อ๋อโห
ดีได้เจอพี่อ้วนทุกงานเลย เออทางใต้เลย
แล้วเขามีงานอีกทีเมื่อไหร่ฮะทางใต้หรือยังไม่รู้
เอ อ มันเป็นงานย่อยๆพี่เป็นงานย่อยๆครับงานย่อย
เขาว่าเดือนหน้าอ๋อมีงานย่อยใช่ไหม เซ็นทรัลหาดใหญ่วันที่เท่าไหร่นะพี่
ๆพฤศจิยังยังไม่แน่เลย
อ๋อเดือนพฤศจิกาหกแปด
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยส่งข่าวไปทางทางทางเพจแล้วกันพี่
อ่า เผื่อใครดูอยู่
ค่อยค่อยกระซิบไปครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ก็น่าไปเที่ยวหาดใหญ่ ไปนั่งสลิงได้ไม่ต้องไปฮ่องกง ยังอยู่ไหมพี่สลิงยังอยู่นะ
อยู่อยู่อยู่พี่
อ่า
โอเค
โอเค
พี่อ้วน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่เลย
เอาพี่สวัสดีผมมองไม่เห็นพี่นี่
พี่สวัสดีครับ
พี่อ้วน
เออผมมองไม่เห็นพี่โทษทีโทษที
ซุ่มมาซุ่มมาครับพี่
โอ้ย ผมไม่ได้มองจริงพี่นี่
เคยไปหาพี่อ้วนที่ร้านครั้งหนึ่ง
อ๋อขอบคุณครับพี่
นานมาแล้ว
สามหมื่นห้าได้ไหมพี่นี่ตัวเลขมาก่อนเลย
ไม่ได้ครับพี่ ไม่ได้จริงครับพี่
องค์นี้เป็นปิดตานะหัวเข่าปูเอี่ยมวัดหนังแท้ดูง่ายดีแต่ว่า ราคาอย่างเดียวนะพี่
ครับได้ครับพี่
ได้เดี๋ยวผมเดินดูก่อนนะพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับนึกว่าจะกินตับเขาซะแล้ว
ครับครับโชคดีครับพี่
พี่ก็มากรุงเทพเหมือนกัน งานเจอ เอี่ยววันหนังองค์เดียวที่สเปคแต่ต่อราคาไม่ได้เสีย ยังไม่เจออะไรถูกใจเลย ขอชมหน่อยครับพี่ครับ หลวงพ่อวัด วัดชมพูพนัสใช่ไหมพี่ อยู่สุราษฎร์ใช่ไหมฮะ ผมนึกว่าอยู่นครนะเนี่ย พระฟุกไม่ได้ซื้อพระใต้กลับไปเลยทีเดียว แบบนี้ลดได้เยอะไหมครับพี่ ลืมมามาซื้อกับคนใต้นะพี่มาซื้อกับคนพื้นที่นะพี่นะ อันนี้มันพิมพ์เล็กหรอพี่ใช่ไหม อันนี้เอียงนี่นี่คือใหญ่ใช่ไหมพี่ ไม่รู้จะตอบพี่เขาได้เสียหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อย นี่พระพี่เขาดูง่ายดิ อันนี้หน้าเล็กใช่ไหมพี่เขาเรียกอะไร พวกนี้เบื้องต้นเนี่ยนะฮะพี่ เพื่อนๆนี่เขาจะ เลื่อยครึ่งหนึ่งแล้วก็หัก เก๋ทำมั้งพี่ก็เหมือนกันนะมั้ง แม่น่ารักดีเว้ยพี่ แม่ ผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยด้วยพี่พี่ร้านนี้อะไรฮะหลุมหลังหนังสือฮะ
ครับผมวอตัน
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
สองหมื่นหก
ขอขอขอชมหน่อยได้ไหมครับพี่ อืม อันนี้พระรอดเหรอฮะ
พระรอดครับตรงนั้นซ่อม
อ๋อซ่อม โอ้พี่ของครับพี่
สินค้าโอท็อปครับ
อันนี้
ขนมค่อมสุราษฎร์เรียกขนมค่อมครับวัดน้ำรอบ
แล้วจริงๆมันคืออะไรอ่ะพี่
ขนมค่อมที่บ้านพี่ที่บ้านพี่ไม่ไม่ทราบว่าเรียกอะไรพี่ขนมนี้ขนมสอดไส้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่บ้านพี่ก็เรียกขนมสอดไส้แต่ที่นี่เขาเรียกขนมค่อมนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
อร่อยมาก
โอ้โหพี่แล้วก็คลิปออกไปคนอยากจะกินทำไงอ่ะ
สั่งได้เลยครับพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อติดต่อทางพี่ก็ได้ครับพี่ขออนุญาตครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
พี่ขอบคุณครับพี่ กินเลย ไม่ ไม่ได้พระก็ได้กินแล้วคราวนี้ เฮ้ย เอามันไม่เหมือนบ้านเราเหรอ
เป็นสาคูพี่
อ๋อ
มันจะเป็นทั้งกะทิกับสาคูอันนี้เป็นสาคู พี่ก็พ่อช่างภาพอันนี้ ได้ครับพี่นะ
หืม
ฝากผมทิ้งได้ครับ
หืมหืมของครับพี่
ครับพี่ขอบคุณครับ
หืมอร่อยดีแปลกๆกับพี่
ได้ครับพี่เอาเลยครับ
อืม
เอาไว้แก่เลยก็ได้
เขาเรียกขนมอะไรนะพี่
ที่สุราษฎร์เรียกขนมค่อม
ขนมค่อม
ครับ
เดินทั้งงานยังไม่ได้อะไรเลยพี่ผม
ได้แล้วไง
ได้ขนมไปอันนึงนะเมื่อกี้นี้
ได้ขนมครับพี่
มาพี่ อันนี้เน็ตเท่าไหร่ครับพี่ ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ทั้งงาน ขอศึกษาอีกทีได้ไหมพี่ พี่อย่างนี้มันปีอะไรแปดห้าไหม
ใช่ครับผม
วัดท่านอยู่ตรงไหนอะพี่อยู่สุราษฎร์ใช่ไหม
ชยาครับ
อ๋อ แล้วหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนี่สุราษฎร์หรือนครฮะ
สุราษฎร์ครับพระชนะ
อ๋อท่านยุคเดียวกันไหมฮะ
ยุคเดียวกันครับ
เคยได้ยินแต่หลวงพ่อสุดวัดหนองหวายเพราะว่า เขาบอกว่าชนวนท่านนะยิงยิงไม่ออกเลยนะแต่ว่าเดินดูไม่เจอเลยไม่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 ค่อยมีวาง หายากใช่ไหมหายากกว่าใช่ไหมแต่องค์นี้ก็ไม่เบานะไม่ธรรมดานะ คือผมเดินทั้งงานเลยอ่ะไม่เจออะไรเลย เจอหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังองค์หนึ่งก็ ก็แพง แต่ว่าอันเนี้ย เราผม ผมซื้อได้เพราะผมไม่รู้ราคา อย่างพี่คนพื้นที่พี่แม่นราคากันนะผมคนนอกพื้นที่ผมเคยได้ยินชื่อท่านอย่างเดียวว่าท่านเก่งมาก เขาเรียกรูปหล่อหน้าลิงใช่ไหมพี่มีเล็กกลางใหญ่ไหมหรือมีเล็กกับใหญ่
ใหญ่กับเล็กกับใหญ่
เล็กกับใหญ่ใช่ไหม พวกนี้เขาจะเทเป็นช่อพอขึ้นหุ่นเทียนแล้วเนี่ยเขาจะเทเทเขาจะเข้าช่อทีละองค์นะพี่นะ แต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือจะเลื่อยไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เด็ดออกหักออก นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู ถ้าเกิดพิมพ์พี่เขาบอกว่าผมมารู้อย่างเดียวว่าจะจะเลื่อยครึ่งหนึ่งแล้วเด็ดและหักออกแต่ถ้าพิมพ์ใหญ่จะเลื่อยข้างหน้า แล้วก็เด็ดหลังถ้าพิมพ์เล็กจะเลื่อยข้างหลังเด็ดข้างหน้า แต่เก๊ก็มีนะ มันก็ทำเหมือนกันใช่ไหมพี่แต่ว่า
วันหน้าโลหะ
อ๋ออันนี้เขาเบสิกพระหล่อเลยนะ อันนี้หล่อชาวบ้านแน่นอน ไม่ใช่สกุลช่าง อาจจะเป็นช่างฝีมือในพื้นที่มั้งพี่นะ เท่าไหร่นะพี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสามแล้วพี่ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยซื้อกลับอย่างเดียว
ได้ได้ได้
อ่ะจัดไปพี่ หลังจากกินขนมอะไรพี่เขาไปแล้วนะเมื่อกี้นะอ่า
โดนยาพี่โดนยาป้ายยาแล้ว
เรียบร้อยเลย
ราคานี้ขายได้ทั่วประเทศ
อ่าขอบคุณมากครับพี่ที่แบ่งให้ สองหมื่นสามพี่ขอบพระคุณที่แบ่งปันให้ครับพี่ขอบพระคุณพี่ๆครับพี่ หลวงพ่อวัดวัดชมพูวนัสสายเหนียวเมืองสุราษฎร์ธานี อันนี้เหนียวจริงนะพี่นะ ทั้งงานได้องค์เดียวนี่ จะเดินซื้อย่อยๆก็ ขี้เกียจ จะเดินซื้อหลักๆเลยก็ต่อเขาไม่ได้ <laughs> ได้เลยพี่ขอบคุณทุกท่านครับพี่ครับสวัสดีขอบคุณครับ โอ้โหย มาสุราษฎร์ต้องคนนี้เลยพี่อูสุราษฎร์
โอ้โห มาเที่ยวเหรอ
มา ลูกค้าเขาซื้อพระในไลฟ์ไป สองล้านกว่าบาทก็เลยไม่
อ๋อ เหรอ
ไม่ส่งไปรษณีย์วิ่งมาส่งเองเลยแล้วน้องบอกมีงานประกวดพอดีก็เลยมาถ่ายงานเลย
อ๋อเหรอ พิมพ์ใหญ่อะ
เท่าไหร่ก็ไม่รู้พี่
พิมพ์ใหญ่สี่ห้าสี่แสนห้า
โหน่ารักดีนะพี่นะ อันนี้คือที่ไหนพี่นะ
ฮะ นี่ก็ปู่ยิ้ม
อ๋อสังกัจจายใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ สังกระจายนั้นเนื้อขี้เป็ด
อ๋อ
เนื้อขี้เป็ด
อย่างนี้เท่าถูกกว่านะพี่นะ
ถูกว่านี่นี่แค่แสนแปดเองผมถลอกแต่ดูง่ายนะ อ่า
อืมเดี๋ยวขอส่องตรงไฟหน่อยพี่
เพิ่งเสร็จประมาณนี้อืม อ๋ออ้วนมาไกลเลยเที่ยวนี้
พี่อูสักแสนหนึ่งได้ไหมเนี่ยพี่
ฮะ
แสนหนึ่งได้ไหมพี่
แสนหนึ่ง
ไม่มีหักนะพี่ไม่มีซ่อมนะไม่มีนะ
เฮ้ยไม่หักไม่หักไม่หัก เราแต่ให้อ้วนเอาเอาเดิม
ขี้เป็ด
เออเนื้อขี้เป็ดดูง่ายอันนี้ดูง่าย
แต่มันพิมพ์สังกระจายอ่ะพี่
สังกระจายอุ้มทอง เอ้ยไม่ไม่ใช่โทษโทษเออไม่ใช่สายใจไอ้นี่ เอ่อแข้งซ้อน แข้งซ้อนใหญ่
ปิดตาแข้งซ้อนใหญ่
แข้งซ้อนใหญ่แข้งซ้อนใหญ่แข้งซ้อนใหญ่ แข้งซ้อนใหญ่เห็นไหม แข้งซ้อนขึ้นมาแข้งซ้อนใหญ่
อืม แข้งซ้อนใหญ่
แข้งซ้อนแข้งซ้อน
หนึ่งแสน
ด้วย มันหนักกับทองแกะไม่ได้ครับแกะไม่ได้ครับ มันหนักกับทองไง
แม่มาเจอตอนท้ายซะได้ กลับแล้วเนี่ยพี่ผมเดินออกมาเลยจะกลับแล้วเนี่ยเจออ้าว
จริงเหรอจะกลับแล้วเหรอ
เจอพี่อู๊ด
อ๋อจะรีบกลับใช่ไหมมาวันเดียว
พี่เรียบร้อยครับพี่
ครับโอ
แต่แต่
แข้ง
เค
ถ้าไม่มีลมอ่ะ
ซ้อน
ขอบคุณมาก
พี่อู๊ดสุราษฎร์นี่ผมซื้อปิดตาแร่บางไผ่องค์แรกจากพี่เขาแล้วเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
เก้าหมื่นห้า
จำได้ซื้อที่ปั๊มน้ำมัน
เนี่ยกี่สิบ สิบกว่าปีแล้วนะพี่แป๊บเดียวเอง
เออจะยี่สิบปี
โอ้โห
ปั๊มน้ำมันจำได้ที่บางใหญ่
นี่ นี่พี่เขาก็แบ่งให้น้องๆไว้งั้นแหละฮะเป็น
ครับครับเออ
พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มหนองบัว
โอ้ยิ้มเออไม่เป็น
พิมพ์แข้งซ้อนใหญ่
เออแข้งซ้อนใหญ่
นี่แล้วดูดิพี่ผมมาสุราษฎร์ถ้าผมไม่ได้เจอพี่ผมซื้อองค์นี้ไปองค์เดียวเนี่ย
เหรออ๋อเพราะวัด อ๋อ
<laughs> นิมนต์คนเมืองนนท์แต่ซื้อพระสุราษฎร์กลับ
เก่งเก่งอ้วนเก่ง เออ
เพราะวัดวัดชมพูพนัสหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายเนี่ยเขาบอกว่าเฉพาะชนวนอย่างเดียวเนี่ยนะก้านเศษชนวนอย่างเดียวยังยิงไม่ออกเลยนะ
ใช่ ยิงไม่ออกใช่ใช่
ของจริง
แกบอกยิงออกให้สึกแกสึกเลย
อืม เหนียว สมัยโบราณทางใต้เขาเหนียวนะ
สมัยโบราณเขาเหนียวจริง
ครับสายเหนียว
ใช่ครับ
นี่หลวงพ่อกล่อมวัดท่านอยู่ตรงนี้เองนะพี่นะ
ใช่ครับวัดโพธาวาส
แต่ก่อนผมเคยมีอันนึงเนี่ย
ครับ
ไม่สวย
ครับ
เขาว่าสร้างน้อยจริงเหรอพี่
สร้างเอ่อตาม
น่าจะเป็นหลายหลายร้อยมั้งเขาว่าเป็นสิบอะจริงเหรอ
ไม่ ไม่ไม่ตั้งใจสร้างเจ็ดสิบเหรียญแต่เทจริงๆน่าจะร้อยกว่า
อ่า ใช่ผมว่าน่าเป็นร้อย
เพราะว่าที่เพราะว่าที่สร้างปีนั้นเนี่ยสร้างรูปหล่อเท่าองค์จริงแล้วชนวนที่เหลือก็มาเท
อ่ะฮะ เอามาเท
ใช่แต่เทคราวเดียวกัน
พ่อแดงท่านลูกศิษย์หลวงพ่อเพชรมาพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พ่อเพชรเกาะพะงัน
ใช่ครับ
หลวงพ่อเพชรนี่เป็นเหรียญตาย
ครับ
ที่แพงอันดับหนึ่งในสี่ของเมืองไทยเลยนะ
นี่
นี่นี่นี่ สวยๆก็ไหลทองขอศึกษาหน่อยได้ไหมพี่ขอหยิบมานี่
ได้ได้ยินดียินดี
เพราะว่าหาตัวจริงยาก
ครับ
เขาว่ากระไหลทองมีอยู่เหรียญหนึ่งอ่ะเขา เขา เขาว่าขอซื้อกันยี่สิบอ่ะแต่เขาไม่ขาย
อ่าของเฮียเสียของเฮียเสียวัดหนัง
ใช่ใช่ แต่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 คืออย่างนี้พอมันหย่อนสวยมามันก็จะสิบแปดไม่ใช่มันก็ห่างเยอะเลย
อ่าห่างเยอะห่างเยอะใช่ครับ
ห่างเยอะห่างเยอะ อย่างนี้สนนราคายังไงพี่ก็เป็นล้านอยู่แล้ว
อย่างนี้ประอ่าสามสี่ล้าน
อ่าอย่างนี้ก็สามสี่ล้าน
ครับ
เป็น เหรียญใต้ของภาคเอ้ยเหรียญตายของภาคใต้ก็จะมีพ่อเพชรเกาะพะงันพ่อตังวัวหลุง
อ่าพ่อสังวัวหลงใช่
และหลวงพ่ออะไรอีกไหมพี่เหลือสององค์แล้วที่แพง
พ่อสัง สององค์สององค์ที่แพงใช่
สององค์นะที่แพง ทางเหนือก็จะมีครูบาศรีวิชัย
อ่า
อ่าก็จะมีสามสี่หลวงพ่อที่เหรียญเหรียญตายแล้วแพง
ครับ ใช่เหรียญตายแพง
คำว่าเหรียญตายแล้วแพงก็คือสร้างหลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว
ใช่ครับ
อืม พี่แล้วตอนท่านมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้างพระ
ครับ
อย่างอื่นบ้างไหมตะกรุดตะกรุดไม่ได้สร้างเลยใช่ไหม
พระไม่ได้สร้างเลยสร้างแต่ตะกรุดอย่างเดียวตะกรุดผ้าประเจียดเขียนให้เป็นคนๆไป
อ่า
ครับ
โหแต่ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วนะพี่นะ
โอ้โห นั่นต้องที่มาอย่างเดียวเครื่องราง
ประเภทรุ่นแรกนี่แจกงานศพ
ศพ
แก่งานศพใช่
งานศพ นี่อันนี้หลวงพ่ออะไรนะฮะพี่
หลวงพ่อเพชร
เอออันนี้ฮะอันอันอันกลาง นั่นอ่ะ
นี่นะ
ครับ
เพชรเพชร
อ๋อหลวงพ่อเพชรเหมือนกัน
เพชรเจอเหอะใช่
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
เพชรวชิราประดิษฐ์
นี่แหละหลักล้านครับหลักล้านสุราษฎร์เหมือนกัน
เหรียญนี้
โอ้ยเฮ้ยเหรียญนี้สวยเว้ย
เหรียญนี้แชมป์โลก แชมป์โลกเลยเหรียญนี้แชมป์โลก
นี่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 เหรียญนี้สวย
เหรียญนี้แชมป์โลกเลย
ครับ
อันนี้สวยจริง
ผิวเดิมๆเลยครับ
เหรียญนี้สวยที่สุดเท่าที่เห็นในวงการนะ
ณปัจจุบันนี้นะ
ณปัจจุบันนี้
โอ้โหเหรียญนี้สวยจริงนะพี่
อ่า เหรียญยังมีน้ำไอ้ยังมีไอ้
แล้วเดิมนี้ด้วยนี่ไม่ได้ล้างเลย
เงินอ่า ใช่ใช่ไม่ล้างเลยเดิม นี่มีหลวงพ่อเทศนะสุราษฎร์ที่ดังๆ
หลวงพ่อเทศไหนอะฮะพี่
พ่อเทศมีหลวงพ่อเทศโยธารักษ์
อ่า
อ่านี่พ่อเทศโยธารักษ์
อ๋อเหรียญนี้เคยเห็น
อ่า
แต่ไม่เคยเจอสวย
ครับ
อย่างนี้ก็
นี่ก็
หกกว่าเหมือนกันเจ็ด
สองสี่ พ่อเทศแปดศูนย์
แปดศูนย์นะฮะแต่เป็นอัดกระบอกเหมือนกันนะ
ครับ อาจจะบอกครับ
โอ้โหสวยฮะมีเสือมีอะไรด้วยท่านอาจจะเกิดปีขานนะ
ครับ
ลองต้องลองไล่ไล่พอสอเกิดท่านดูนะไม่แน่นะ
ใช่ ใช่
แต่หลวงพ่อเกษมไม่เกิดปีชวดท่านก็จะทำพระเป็นหนูเป็นอะไรเงี้ยนะ
อ่าทำท่านหนูสวัสดีครับ
โอ้นี่สวยเลยหลวงพ่ออะไรนะพี่
หลวงพ่อเทศโยธารักษ์ ครับ
อ๋อพ่อเทศโยธารักษ์
ใช่ครับ แล้วอีกอันหนึ่ง
อีกองค์หนึ่ง
หลวงพ่อนุ้ยวัดม่วงนี่รุ่นแรก
อ๋อนี่ใช่นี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 ่
อ่า
อันนี้เคยเห็นเคยได้เคยได้
อันนี้แชมป์เลย
แต่ว่าไม่เคยได้สวย
อ่า
หลวงพ่อนุ้ย
สองสี่เจ็ดเก้า
อ่า
อ่า แรกอันนี้สวยจริง
เอ๊ะสังเกตสังเกตอย่างหนึ่งนะพี่นะ
ครับ
เหรียญเหรียญสุราษฎร์เราเนี่ยอ่ะพี่ลองดูนะ
ครับ
เหรียญเขาอัดกระบอกหมดเลยนะ
ท่านก็บอกใช่
ผมว่าเขาน่าจะใช้โรงงานเดียวกัน
อืม
แต่ว่า ในปีเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เนี่ยโรงงานที่เขานวัตกรรมยุคใหม่ที่เป็นแบบตัวตัดมันเข้ามาแล้วนะแต่ท่านอ่ะอาจจะแบบใช้ใช้โรงงานโบราณและโรงงานเก่าอ่ะโรงงานเดิม เดี๋ยวให้คนสุราษฎร์แนะนำเลยดีกว่าพี่อันไหนคือ เรียกว่า
เอาอันไหนก่อน
อ่าถ้าเบอร์หนึ่งของสุราษฎร์เลยเท่าเท่าที่เรียงอ่าพี่เรียงตามอันดับเลยเบอร์หนึ่ง
อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับซึ่งเป็นเหรียญพระเกจิอันดับหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเป็นเหรียญยอดนิยมภาคใต้ที่เป็นเหรียญแรกแล้วมีราคาค่อนข้างสูงหายากมากนะครับ เพราะท่านเป็นอาจารย์ของพระเกจิดังๆหลายหลายท่านเช่นหลวงพ่อแดง วัดแหลมสอเกาะสมุยนะครับ
อันนี้เป็นเหรียญตายที่แพงที่สุด
อ่าเป็นเหรียญตายที่แพงที่สุดนะครับ
อย่างนี้สวยๆสวยๆสตาร์ทเท่าไหร่พี่ถ้ามีรับเช่าไหมครับ
รับเช่าครับ
สตาร์ทที่เท่าไหร่เลย
สตาร์ทที่ถ้าสภาพอย่างนี้ก็ สามสี่ ล้าน
อ่าแต่ถ้าแชมป์เลย
และเคยมีเหรียญแชมป์ของวงการครับเขาไปให้ ประมาณ สามสิบ ล้านเจ้าของยังไม่ได้ยินนะครับ ชื่อหลวงพ่อเพชรเหมือนกันนะครับเป็นหลวงพ่อเพชรวชิร ประดิษฐ์
อ่า
อ่าหรือหรือคนท้องถิ่นเขาเรียกหลวงพ่อเพชรวัดชะเงอะนะครับ
อ่า
เหรียญนี้เป็นเหรียญสร้างปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
สองสี่เจ็ดศูนย์
สร้างด้วยแบบตัดกระบอกหูเชื่อม
ครับ
ด้วยเนื้ออัลปาก้าอย่างเดียว
มีอัลปาก้าอย่างเดียว
นะครับ อัลปาก้าอย่างเดียว นะครับ
ครับ
เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุดในวงการเท่าที่เห็นมา
ถ้ามีสภาพเดียวกับพี่เลยเนี่ยเฉพาะเหรียญที่รับเช่าเท่าไหร่ฮะ
ต้องมีสี่ล้านเหรียญอย่างนี้นะครับ
เอาว่าสี่ล้านได้เงินแน่
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องสวยอย่างนี้นะ
ต้องสวยอย่างนี้นะฮะ
ถ้าไม่สวยราคามันจะห่างคนละเรื่องกันนะ
ใช่ครับใช่ใช่หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสครับ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสอันนี้เป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อโบราณสร้างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เช่นเดียวกัน หลวงพ่อกล่อมท่านมีเหรียญปั๊มด้วยนะครับแต่ว่าอ่าถ้ามีชื่อเสียงทั้งคู่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญสุราษฎร์ หลวงพ่อกล่อมเหรียญหล่อเนี่ยตามประวัติเนี่ยท่านสร้าง ตั้งใจจะสร้างเท่า อา
อายุ
อายุนะครับเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ แต่ว่าเวลาหล่อออกมาที่สมบูรณ์มีจำนวนน้อยนะครับอ่าซึ่งซึ่งหายาก ถ้าสังเกตหลวงพ่อกล่อมอย่างหนึ่งในเนื้อหาของท่านเนี่ยถ้าผู้ใดเคยเห็นเหรียญหรือพระหล่อของหลวง พ่อพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อหาจะเฉกเช่นใกล้เคียงกันเพราะว่าแก่ทองคำซึ่งสมัยโบราณเขาเรียกทองดอกบัว
ทองดอกบัว
นะฮะ
วันนะทองคำจะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็คือเหรียญ
เดี๋ยวครับพี่อันนี้ถ้าถ้าสวยๆแชมป์เลย
แชมป์แชมป์เลยแชมป์เลยก็ต้องต้องมีร่วมสิบล้านถ้าแชมป์เลยนะ
เอาว่าถ้าใครมีแชมป์แชมป์เนี่ย หกล้านเนี่ยพี่อุ๊ดซื้อแน่นอน
หกล้านถ้าแชมป์สวยอย่างนี้ซื้อได้ครับ
มา มามาเลยได้ตังค์แน่นอนนะครับนี่การันตีโดยคนสุราษฎร์
ซื้อได้ครับผม อ่า เหรียญหลวงพ่อกล่อมเหรียญเนี่ยอ่าเป็น เป็นเหรียญปั๊มนะครับ
ครับ
ปกติเหรียญหลวงพ่อกล่อมเหรียญปั๊มเนี่ยจะมีเป็นเนื้อตะกร้า
อ่า
แต่จะมีเนื้อพิเศษที่พบเห็นในวงการอ่ะคือเนื้อนาคก็คือเหรียญนี้
ครับ
เนื้อนาคพบเห็นองค์จริงเท่าที่ผมเห็นมีแค่สามเหรียญ
อ่าเป็นเนื้อนาค
นะครับ เป็นเนื้อนาคเป็นเป็นเนื้อพิเศษที่หายากแต่ปกติจะเป็นเนื้อ
ครับ นะฮะ
อัลปาก้า
ครับ
ถ้าเล่นหาให้ปลอดภัยอ่ะก็หาเนื้ออัลปาก้าดีกว่าเพราะใช่ครับ
อัลปาก้าคืออย่างนี้ ต้องใช้คำว่าอย่างนี้พี่มาตรฐานคือเนื้ออัลปาก้าแต่ถ้ามีความรู้ความสามารถอย่างสายตรงหรืออย่างพวกพี่เนี้ย
อ่า มาตรฐานคือเนื้ออัลปาก้า ใช่ ครับ
เอ่อเราเจอเนื้อพิเศษถ้าเราดูแล้วมันแท้เกิดวันหน้าเจอทองคำแล้วมันแท้ก็คือต้องแท้ก็คือต้องมีแต่วันนี้เรายังไม่พบเจอเจอแค่เนื้อนาคอ่า
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ พูดถูกต้องแล้วครับ
อ่าประมาณนี้
คือคือพวกเหรียญแบบเนี้ยถ้าวันใดวันหนึ่งเราไปเห็นเนื้อที่มันแปลกไป
ครับ
ถ้าธรรมชาติได้พิมพ์ใช่เนื้อใช่
อ่า
ก็พิจารณาได้อาจจะเป็นของดีที่หลงเหลือที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
ครับไม่เคยเห็นกันครับผม
อันนี้ เป็นเหรียญหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญยอดนิยมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันนะครับเคยเรียกว่าหลวงพ่อนุ้ยวัดม่วงนะฮะ
อ่า
หลวงพ่อนุ้ยวัดม่วงเนี่ยรุ่นแรกมีสองลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้กับเหรียญรูปอาร์มนะครับ
อ่า
แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยที่สุดเท่าที่เห็นในวงการเช่นเดียวกันนะครับ
ณวันนี้เหรียญนี้คือสวยที่สุดถ้าวันหน้าอาจจะมีช้างเผือกออกมาก็ได้
ณวันนี้นะครับณวันนี้ วันหน้าจะมี อ่าใช่ใช่
แต่วันนี้คือเหรียญนี้
ถูกต้อง ใช่ครับเหรียญถัดมาเป็นเหรียญอ่า
ลุยได้เลย
หลวงพ่อเทศนะครับอ่าหลวงพ่อเทศโยธารักษ์
ครับ ครับ
ท่านเป็นหนึ่งในห้าเหรียญหนึ่งในห้าของเบญจภาคีเหรียญสุราษฎร์เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เหรียญนี้สร้างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นเหรียญที่มีพิมพ์ทรงที่แกะได้สวยงามมากด้านล่างก็จะเป็นสังเกตว่าจะมีช่อ นะครับมีช่อดอกไม้แล้วก็มีเสือนะครับ
อ่า
ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากของวงการ
ครับ
แล้วก็เป็นเหรียญปั๊มกระบอกหัวเชื่อมเช่นเดียวกัน
ครับอ่า
สภาพนี้สวยๆอยู่ในหลักล้านครับ
ครับถ้ามีสภาพนี้พี่อู๊ดรับเช่าเท่าไหร่ครับ
สภาพนี้ประมาณ หกเจ็ดแสน
อ่ารับเช่าแน่นอนอ่า
รับเช่าครับถ้าสวยลม ถ้าสวยมันจะมี กระไหลทองเต็มๆเนี่ย
ครับ นะฮะ
เหรียญละสองสามล้านนะครับ
มาได้ตังค์แน่
ครับผมครับ
อ่าวันนี้เราไม่ไม่ได้นัดคิวพี่อู๊ดเขาเราเราเราเดินเจอโดยบังเอิญเราผมก็เลยแนะนำเหรียญจริงๆแล้วของดีเมืองสุราษฎร์ยังมีอีกเยอะ
ครับผม เออ เจอกันโดยบังเอิญ ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปหลวงพ่อสุดหลวงพ่อวัด วัดชมพูพนัสแล้วยังมีเกจิอีกเยอะแยะมากมายเลยนะในสุราษฎร์เนี่ยเก่งๆเยอะนะครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าวันนี้ พามาดูชุดเหรียญก่อนหายากนะฮะอ่า
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่อู๊ดมากเลยที่ให้ความรู้แล้วก็แนะนำเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสก็ แวะมาขอความรู้เกี่ยวกับพระสุราษฎร์อย่างอื่นกันใหม่หรือใครสนใจก็ไปติดตามพี่อู๊ดเขาได้ภาษาไทยเลยใช่ไหมพี่อู๊ดสุราษฎร์ภาษาไทยเลย อ่ามีเฟซปลอมมั้ยเนี่ย
ไม่มี
ไม่มียังไม่มีเลยหลังจากนี้จะมีแล้วนะฮะดังแล้วดังแล้ว <laughs> พี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับก็บรรยากาศต่างๆนะฮะ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะฮะก็ต้องถือว่าได้รับสาระความรู้นะครับได้ดูบรรยากาศพี่น้องชาวใต้นะฮะที่เขาเล่นพระกันอะไรกันนะครับก็ พยายามเต็มที่แล้วเดินแล้วหาของแล้วยากมากนะครับพี่ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะเดี๋ยวฝากติดตามผลงาน อี พี ต่อไปด้วยแต่ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระรามห้า FC ไว้ด้วยนะครับท่านใดมีพระต้องการปล่อยเช่าส่งรูปมาตามไลน์แอดนี้ได้เลยนะวันนี้ลาทุกท่านไปแล้วพี่สวัสดีครับ